คุณจัดคุณงัดคุณจัดคุณจัดให้ตลอดโอเคดีแล้วครับขอให้ตลอดรอดฝั่งไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาเด้อไปให้ตลอดรอดฝั่งใดๆก็ได้นะพมมีหูเสียงดังวิ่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 งไปหาเขาก็บอกว่าหูไม่ดี หูไม่ดีหูไม่ดีหูไม่ดีหา้ลงย้ำเลยกนกน,นาฮะเดี๋ยวเดี๋ยวนึกว่าไม่รู้หรอหูหูผมมีเสียงดังวิ้งวิ้งตลอดเวลาเป็นเพราะอะไรครับ ยิ่งเวลาอยู่ในสถานที่ที่เก็บเงียบฟังดีนะเ,ออเข้าท่านะตรงนี้เป็นไปได้ไหมถามเล่นๆยุคนี้นะฮะเป็นยุคที่มีมนุษย์มนุษย์จะได้หูทิพตาทิพนะบอกให้ทราบไว้เออยุคนี้นะครับเพราะมันมีลุงงอกมาเล่าสู่กันฟังนู่นนี่นั่นสารพัดร้อยแปดพันเก้าข่าวและเพลงเล่าไปเรื่อย คำว่าหูวิ่งวิ่คำถามย้อนกลับครับมีเสียงเป็นภาษามาล้อเล่นล้อเลีนยนไหมครับเสียสวถนะถ้าไม่มีนะครับถ้าไม่มีนะมันจะเป็นไปได้สูงนะมีโอกาสได้หูทิพย์นะครับคือหูทิพย์นี่มันเป็นลักษณะไหนล่ะ เนี่งนะคิดว่าวิ่งวิ่งนี่แหวิ่งวิเนี่ยครับนะก็ไม่รู้จะว่ายัางไงกันคนไหนได้ก็จะรู้ทีนี้เวลารู้แล้วไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับมันมันมันบอกสัญญาณไม่ได้ตอนนั้นอันตรายเออมันวิง่งมันเป็นรหัสมันเป็นประสาทหู เวลาเข้าไปสู่ภาวะที่บอกว่าเป็นหูทิพย์ทิพย์หรือไม่ทิพย์สมมุติว่ามันเป็นทิพย์ก็แล้วกันนะมันก็จะดีเลิศประเสริสมนแทนแต่ถ้าหากว่ามันไม่ขึ้นไม่ไม่ถึงขั้นทิพย์นี่แหละครับที่มันจะแปรผันทำให้เราบอกรหัสผิดครับผมคำว่ารหัสหมายความว่าเข้าหูสู่ใจสมองรับรู้รับทราบ รับรองพอเข้าหูแล้วสมองก็บันทึกผิด่นี้เป็นต้นเนี่ยอย่างนี้ตรงนี้จุดนี้เป็นจุดที่ได้เสียครับมันเป็นจุดที่เหมือนกับเดินข้ามเดี๋ยวนะเดินข้ามสะพานเดินข้ามเดินข้ามคลองที่มีสะพานเป็นตัวให้เราเดินผ่านเข้าไปผ่านสะพาน โอเคนะแต่มันมีรักสนอข้ามข้ามคลองโดยที่ไม่ต้องใช้สะพานนึกออกไหมถ้าข้ามคลองไม่ต้องใช้สะพานมันก็มีคำว่ากระโดดไปเลยใช่ไหมครับนั่นอีกรัษณะนหนึ่งอีกรัษษะหนึ่งอีกักษณะนหนึ่งข้ามคลองก้าวธรรมดาธรรมดานี่เองครับไม่มี acting actor อะไรเลยเนี่ยถ้าหากว่ามันข้าวธรมธรมดาธรรมดาไม่มีอะไรมารบกรวนเลยตรงนั้นนั่นแหละคร ภาวะหูทิพ์ก็จะได้ครับแล้วก็เป็นปัญญาที่ประเสริฐเลิศสมเนเตนะก็แปลว่าเป็นการรับรู้ในรูปแบบที่มนุษย์โลกทั่วๆไปเขาจะไม่รู้เหมือนเราลองนั้นเนี่ยก็ถ่ายทอดมาจากนูนนะน่นนะนู่นพระศาสดาเอกของโลกเพราะว่าพระองค์เขียนเอาไว้ในเรื่องของอภิญญาเป็นปัญญาประเสริฐเลิศสีวิไลนะครับเมื่อรู้อย่างนี้แล้ว อย่าอย่าประมาทนะครับเพราะว่าตัวนี้สําคัญที่สุดเพราะว่าบางทีมันเป็นจุดได้เสียของชีวิตด้วยครับถ้าหากว่า yes ก็คือ yes no ก็พลิกขั้วโลกเลยครับ n o ก็เฟ a ล่มเร็วเลยอย่างนี้เป็นต้นแจ้งเพื่อโปรดทราบไหนๆก็ท่านอยู่หน้าจอดูอยู่ในจอก็สิ่งเหล่านี้นะฮะอยากจะหาวิธีปกป้องป้อง,องกันไว้ให้ด้วยเรื่องพวกนี้ไม่อยากจะให้ไปเจอเจอ,เจอในสิ่งในสิ่งหนึ่งโอเคนะครับ thank you Ve r y big ที่สงสัยแล้วก็ไต่ถามกันมาขอบคุณครับ